สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันพฤหัสค่ะ วันนี้วันพฤหัสที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะคะ วันที่ 16 นี่ก็เป็นวันแห่งความหวังของหลายๆคนเนาะ ใครที่พลาดจากต้นเดือนนะคะ พลาดจากวันที่ 1 มา ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ยังมีหวังต่อไปเรื่อยๆ คนเราอย่าหมดหวังนะคะ ได้เล็กได้น้อยก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่วันนี้ไม่รู้ใครจะเป็นเศรษฐีเนาะ ขอให้มีโชคมีลาภกันนะคะ มาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นนะ คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ เขาคนนี้มีความหวังอะไรอยู่หรือเปล่านะ อยากรู้แต่ไม่อยากถาม ไม่กล้าถาม หรือเขาเองก็ไม่กล้าบอกกับคุณนะคะ เราก็จะมาถามผ่านไพ่แบบนี้นะคะ แต่จะบอกว่ามันเป็นพลังงานรวม เราไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใคร ไม่ได้เจาะจงวันเดือนปีเกิดหรือราศีเกิดนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มาเจอคลิปนี้นะ เข้ามาฟังข้อความนะคะ ก็ขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆ เป็นข้อความที่ตรงใจนะคะ ข้อความไหนที่ฟังแล้วมันไม่โอเค มันไม่ตรงกับเรื่องราวของคุณ ก็อย่าเก็บไปซีเรียสนะคะ ปล่อยผ่านนะ แล้วถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะ Moon Star Tarot 911 นะคะ เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาทุกวันนะคะ มาดูวันนี้เขาจะบอกอะไรคุณ เขาบอกว่าอ้าวคุณก็รู้ดีอยู่แล้ว เขาว่างั้น <coughs> ว่าคุณน่ะเป็นคนที่สำคัญที่สุดของเขานะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาอะอยากเริ่มต้นชีวิตครอบครัวกับคุณนะ แต่ให้เวลาเขาหน่อยนะคะ เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย เขารู้ว่าคุณมาจากที่ไหนสักที่หนึ่ง ให้เขามีคุณได้ไหม ตอนนี้เขาพร้อมแล้วนะ แต่คุณน่ะผิดนะ รู้ตัวไหม ผิดเรื่องอะไรนะคะทำให้เขากลัว ทำให้เขาไม่กล้า นั่น ที่เขาเดินจากมาก็เพราะว่าคุณบอกให้เขาทำอย่างนั้นเอง อ้าว <coughs> หักมุมนะคะ มีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ในตัวเขาเนี่ยที่คุณจะต้องเรียนรู้ อย่างนั้นเลย ความทรงจำเรื่องราวของคุณเนี่ยนะ มันตามล่าเขานะคะ เขาพยายามปฏิเสธความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ แล้วเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะติดต่อมาหาคุณตอนนี้ นั่น งอนนะคะ คิดว่าอยู่ในช่วงของการงอนนะ เขาอยากจะให้คุณได้มากกว่านี้นะคะ ดูเหมือนยังให้คุณไม่พอประมาณนั้นเนาะ เขาไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ยังไงนะ ในชีวิตที่ไม่มีคุณนะ ดวงตาของคุณเนี่ยช่างมีเสน่ห์มากมายเหลือเกินนะ รักคุณหมดทั้งหัวใจแล้วก็จิตวิญญาณเลยนะ เขาอยากจะให้คุณเข้าใจความรู้สึกของเขานะคะ ว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไง แล้วเขานะก็รู้สึกถึงคุณนะคะ รู้สึกถึงความผูกพันนะ เขาบอกว่าเขาพลาดโอกาสนะคะ เขาไม่ได้แสดงออกอะไรออกไปที่สมควรจะทำ หลายๆอย่างมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดไว้นะ อีโก้ด้วยหรือเปล่านะคะ อีโก้นะ เขาปล่อยให้อีโก้อะมันมาทำลายความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนาะ แต่ตอนนี้เขาโหยหาคุณมากเลยนะ <coughs> แล้วก็อยากจะให้ทั้งคู่อ่ะ ทั้งคุณและเขาเนี่ย เท่าเทียมกัน เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับที่เท่าเทียมกันนะ แล้วเขาก็รู้สึกแย่นะคะ รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะคะ ที่ให้คุณในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ มีหลายๆอย่างเลยนะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยคิดถึงคุณนะ ตอนนี้มันทำให้เขาเป็นบ้าไปเลย คุณน่ะเขาก็สวยเลยนะคะ มันทำให้เขาแบบตะลึงงึงงันทุกครั้ง ทำอะไรไม่ถูกนะคะ กลัวว่าจะทำอะไรที่ขายหน้าต่อหน้าคุณนะ เขาไม่เคยเชื่อในเรื่องของเนื้อคู่นะ แต่พอได้เจอคุณแล้ว คุณนั่นแหละเป็นคนทำให้เขาเชื่อว่าเนื้อคู่มีจริงนะ คุณทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะ รู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งประมาณนั้น เวลาที่เขาเศร้านะคะ แล้วเขาได้มองดูรูปคุณเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกดีขึ้นมากมายเลยนะ เสียงหัวเราะของคุณเนี่ยนะคะ มันทำให้เขาเคลิ้มเลยนะเอ้ย เขาอดไม่ได้ที่จะพูดถึงคุณให้เพื่อนสนิทให้คนใกล้ชิดให้คนในครอบครัวของเขาฟังนะ เขาจำได้นะคะ วันแรกที่ได้เจอคุณนะ มันเหมือนเพิ่งผ่านไปเมื่อวานนี้เอง อันนี้บอกว่า ห่างกันสักพัก ใจเย็นๆนะ ไม่กล้าบอกเธอ อยากทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปในทางที่ดี ไม่อยากทะเลาะ รักแบบไร้เงื่อนไข ขาดเธอไม่ได้ ที่เขาบอกว่าไม่รู้อยู่ยังไงถ้าไม่มีคุณ รักมากมายนะ แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆ ดู Oracle สิ <coughs> Oracle จะบอกว่ายังไงนะคะ Oracle บอกว่าความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไปอีก step หนึ่งนะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังฮีลใจตัวเองอยู่นะคะเนี่ยความสัมพันธ์พัฒนาไปได้ แล้วมันก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ มีความยืดหยุ่นต่อกันนะ รู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาวนะคะ เนี่ยเป็นรักแบบไร้เงื่อนไขจริงๆด้วยที่เขาบอกนะ เป็นรักแบบไร้เงื่อนไขนะคะ เขามี passion ในตัวคุณมากมายเลยนะแต่ช่วงนี้อาจจะมีงอนๆน้อยใจกันนะคะ นี่ก็คือข้อความของเขาวันนี้นะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นพลังงานรวม ไม่ได้เจาะจงนะคะว่าเป็นดวงของใครนะ ก็ขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆนะคะ อย่าลืมนะถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่แบบนี้นะ กดติดตามช่องนี้นะคะ Moon Star Tarot 911 เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาทุกวันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ